หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องทูน่าหรือเปล่าวะ นายไม่ได้อัปเดตหลายวันแล้วนะ
เออ นั่นดิ
จริงด้วย
ก็แม่ฉันนะดิเริ่มรู้แล้วเนี่ยเพราะว่าทูน่าไปฉี่ที่กระถางต้นไม้ของแม่ฉัน
ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไหนไหน
อะไร
นี่ตอนแรกฉันก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอกแต่ฉันว่ามันคุ้นมากๆเลยอ่ะมันเหมือนกันทุกองศาเลยอ่ะพวกเธอ
ดูอะไรกันอ่ะ
โอ๊ยฉันก็ดูรูปแมวที่ผู้การส่งมาในไลน์กลุ่มไงนะยังไม่เห็นหรอเนี่ย
นี่แต่มันน่าสงสารนะเปียกฝนแน่เลยอ่ะ
นั่น
อ๋อสวัสดีเพื่อน
สวัสดีผู้การนี่พวกเราอะเห็นรูปแมวที่นายโพสต์ลงในกลุ่มแล้วนะ
อ๋อเออแมวตัวนั้นใช่ไหม
นี่ไง
ตัวนั้นน่ะน่าสงสารมากเลยอ่ะเราไปเจออยู่ข้างถนนเปียกฝนมากมันตัวสั่นอย่างนี้เลยอ่ะ
เอ้ยจริงเหรอ
เราพาเข้าบ้านพาไปเป่าขนให้อาหารเรียบร้อยละ
แล้วแมวตัวนี้อยู่ที่ไหนแล้ววะ
อ๋อก็แอบไว้ในห้องฉันสิ ถ้าแม่รู้นะ โดนไล่ออกทั้งคนทั้งแมวแน่เลย
อุ๊ยแล้วแบบนี้ต้องพาไปหาหมอไหมอ่ะเห็นบอกว่ามันตัวเปียกตากฝนด้วยนี่
ก็ฉันก็อยากจะพาไปอยู่นะน้องท่าทางดูไม่ดีเลยกลัวจะไม่รอดอ่ะ
เอ้าก็พาไปเลยสิ เดี๋ยวน้องไม่รอดนะรีบพาไป
ก็ฉันไม่มีเงินอ่ะบอกแม่ก็ไม่ได้ทำไงดีอ่ะ
เอาอย่างนี้ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวพวกเราสามคนเนี่ยมารวบรวมเงินให้ผู้กันกัน
เออน่าสนใจน่าสนใจเอาดิเอาดิ จะได้ช่วยเหลือน้องแมวเฮ้ย แล้วผู้กันนายคิดว่าต้องประมาณกี่บาทอ่ะ
สัก2,000ก็น่าจะได้นะ
เออเอานี้นะ2,000ใช่ไหมงั้นครับนายออก 1,000 ฉันกับอิงออกคนละ500
เดี๋ยว
อะไร
ทำไมฉันออกมาแบบพวกเธอสองคนอ่ะ
เอ้านายเป็นผู้ชายคนเดียวรู้จักเสียสละไหม
ฉันบ้านจน
เออน่ะรู้จักไหมสุภาพบุรุษอ่ะ
ไม่รู้จัก
โอ๊ยช่างมาเถอะสรุปอย่างนี้นะโอเคโอนให้เดี๋ยวโอนให้500นะ
แกเสร็จแล้ว5,000เนาะ
เฮ้ย2,000พอ
โอนเรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณนะ
โอนเรียบร้อยเลยนะโอ้ยผู้กันนายเนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากเลย
เออแล้วนายได้ไปถามคนแถวนั้นไหมอะว่าเป็นแมวบ้านไหนเผื่อจะหลุดมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฉันก็ให้พี่วินตามหาบ้านให้อยู่น่ะไม่ต้องห่วงหรอก
เยี่ยมจริงๆเลยผู้กันนายเนี่ยฉลาดหลักแหลมรอบคอบจิตใจดีไม่เหมือนกับ
อะไรด่าฉันอีกแล้วเหรอฉันก็สาจ่ายให้เธอ1,000เลยนะ
อะไรไม่ได้ด่า ฉันแค่มองผ่านไปผ่านมาลอยไปลอยมาร้อนตัวเหรอ
ร้อนตัวก็บ้าแล้วดิ
อะไร โอ้ยนี่ป่านเนี้ยไม่รู้ว่าน้องแมวตัวนั้นที่ผู้กันรับเลี้ยงเนี่ยจะเป็นไงบ้าง ฉันว่าเราควรตั้งชื่อให้มันนะ
เออ
อืมชื่อครับดีไหม
จะบ้าเหรอ จะเอาแมวมาเทียบกันครับเนี่ยนะ
อิงแต่ฉันเห็นด้วยกับครับนะ จะไปเทียบกันได้ไง
อืมใช่
แมวอะสูงส่งกว่าครับตั้งเยอะ
ใช่ฮะ
ไม่ต่ำเหมือนครับหรอก เอาแมวลดตัวลงมาเท่าครับได้ไง อย่าเลย
ก็จริง
อืม
เออ
ฉันว่านะ
จะ บ้าเหรอพีมจะสูงส่งกว่าแมวอีกเหรอ
อ้าวนี่ไงผู้กันมาแล้วเอ้ยอรุณสวัสดิ์ผู้กัน โอ้ยอัปเดตแมวหน่อยดิ
อ๋อ ตอนเนี้ยฉันพาแมวไปหาหมอเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย
คุณหมอให้ยามาเยอะมากเลย
จริงเหรอดีใจอ่ะ มีรูปไหม ขอดูรูปหน่อย ขอดูรูปหน่อย
มี นี่ไง
อุ้ยแต่น้องดูแข็งแรงแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านกว่าเดิมเยอะเลยค่ะใช่ไหม
น่ารักมากเลยอ่ะแต่ทำไมพอไปหาหมอปุ๊บแมวดูเหมือนเป็นคนละตัวเลยอ่ะตัวเนี้ยดูแข็งแรงดูตัวโตขึ้นแล้วก็ดูน่ารักขึ้นกว่าเดิมด้วยอ่ะ
อ๋อ ก็ยาหมอมันดีมากเลยไง
อ๋อ
อ๋อ
ว่าแต่นายได้ตั้งชื่อให้ลูกแมวยัง
อืมยังเลยอ่ะ ช่วยกันตั้งไหม
เออเอาดิเอาดิเอาดิเอาชื่อแบบน่ารักน่ารักไหมแบบน้องซูชิอะไรแบบเนี้ย
ก็น่ารักนะ
โอ้ยนะ
น้องแซลมอนอย่างเงี้ย
นะ โอ้ยจะเป็นน้องปลาทูน่า
ตัดคำว่าเปล่าไปน้องทูน่าเอ้
เออ
ยได้อยู่น่า
อันนี้น่ารัก
โอ้ย
รัก
น้องกันดั้ม
โอ้ย
โอ้ ยตายละ
แต่ละชื่ออะไรวะงั้นสรุปเอาน้องทูน่าแล้วกันนะน่ารักดีโอเคโอเค
เออ อืมโอเคได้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 น้องทูน่า
เอาปลาปลา
เฮ้ยผู้กันคืนนี้พอนายกลับถึงบ้านอ่ะฉันขอวิดีโอคอลไปหาได้ไหมอยากเห็นน้องทูน่าแบบวิดีโอแบบตัวเป็นๆแล้วอ่ะ
อืม เราด้วย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วิดีโอคอลไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลยไม่ได้
ทำไม
ทำไมอ่ะ
อยากเห็นน้องอ่ะ
อืมนะ
อ๋อ คือเวลาวิดีโอคอลอ่ะมันเสียงดังเดี๋ยวแม่ได้ยินเดี๋ยวแม่ก็เอาน้องไปปล่อยหรอก
อ๋อ
อ๋อจำได้แล้วว่าแม่ผู้การอ่ะไม่ชอบแมว
นั่นดิงั้นผู้กันแค่ถ่ายรูปมาอัปเดตให้พวกเราบ่อยๆก็โอเคแล้ว
อืม
เออเอออืมเออโอเคโอเคโอเคได้เลย
อืม
นี่ไงรูปอัปเดตน้องทูน่าในวันเนี้ย
แต่ว่ามันดูแตกต่างจากวันแรกมากเลยนะวันแรกอะตัวเล็กเดียวพอตอนเนี้ยตัวเบลเลอร์เลยดูสิ
จริง แถมอีกอย่างอ่ะสีตามันฉันก็ว่าแปลกๆไปนะ
เหมือนคนละตัวเลยเนาะ
อืม
อ๋อก็ ตอนนั้น ตัวมันเปียกไงมันเลยตัวเล็กๆพอฉันเป่าให้มันแห้งมันก็เลยฟูไงเออเออใช่
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนสีตาก็ตอนนั้นฉันถ่ายที่มืดๆอะตามันก็เลยเปลี่ยนสีไงอืม
อืมเหรอสีเพี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอ
เออนี่เพื่อนๆแมวมันกินอะไรอ่ะมันกินข้าวเหมือนคนได้ใช่ปะ
เฮ้ยครับดูนะบ้านกับบ้านเลี้ยงแมวแมวอ่ะกินได้แค่อาหารแมวอ่ะแมวไม่สามารถกินอาหารคนได้
เฮ้ยพวกกันอย่าบอกนะว่าที่ผ่านมานายเอาข้าวคนให้แมวกินมาตลอดเลยเหรอ
อุ้ยไม่ได้นะผู้การต้องให้น้องกินอาหารแมวเท่านั
มันจะไม่ดีต่อสุขภาพเดี๋ยวโตไปมีโรคนู่นนี่นั่นไม่รู้ด้วยนะ
โอ้ยพอดีฉันไม่มีตังค์ซื้ออาหารแมวอ่ะมัน น่าจะแพงอยู่นะ ตอนเนี้ยฉันก็แอบเอาข้าวของฉันเนี่ยไปป้อนให้แมวกินกลัวแม่จะรู้อ่ะ
เพื่อนๆงานพวกเราเนี่ยต้องรวบรวมเงินไปซื้ออาหารให้น้องทูน่า
เห็นด้วยถ้างั้นเหมือนเดิมนะเราคนละ500ครับ1,000 เดี๋ยวโอนให้นะพวกกัน
โอเค
อีกแล้วเหรอ
ได้
500เนาะ
1,000
1,000
2,000ก็ได้
โอนเรียบร้อยนะ
เอาเรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณนะครับ
ตังค์ไอ้หมดแน่ พ่อโดนไปแล้ว
ขอบคุณนะ
อ่ะเข้าใจไหมเนี่ยที่ครูพูดไปเนี่ยสถานะของเหลวแก๊สของแข็งมันต่างกันยังไง
เข้าใจค่ะ
เนี่ยแล้วก็ดูด้วยที่ครูบอกอ่ะการเปลี่ยนสถานะเกิดเพราะอะไรได้บ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนบนกระดานนะ
ผู้กันทำหน้าเศร้าๆอ่ะ เป็นไรอ่ะ
อะไรนี่จดด้วยนี่ จดไปแล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะเดี๋ยวครูเนี่ยจะไปประชุมก่อนนะโอเคไหม สวัสดีค่ะค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู นี่ผู้กันนายเป็นไรอ่ะทำไมทำหน้าเศร้าๆอ่ะ
หรือว่า เกิดอะไรขึ้นกับน้องทูน่าหรือเปล่าวะ นายไม่ได้อัปเดตหลายวันแล้วนะ
นั่นดิ
จริงด้วย น้องทูน่าเป็นไรอ่ะ
ก็แม่ฉันนะดิเริ่มรู้แล้วเนี่ยเพราะว่าทูน่าไปฉี่ที่กระถางต้นไม้ของแม่ฉันแล้วคุ้ยดินเต็มไปหมดเลยถ้าแม่ฉันรู้นะแม่ฉันต้องจับทูน่าไปปล่อยวัดแน่เลย
โอ้ยงั้นนายก็ให้น้องทูน่าฉี่อึในทรายแมวดิเดี๋ยวนี้มันเก็บกลิ่นได้ดีนี่ใช่ไหมใช่ไหม
ฉันไม่มีตังค์ซื้อทรายแมวหรอกนะ ถุงหนึ่งก็ตั้งแพงโอ้โห
ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับ 1,000 ส่วนเรากับพิมพ์คนละ500
อีกแล้วเหรอตังค์ฉันจะหมดอยู่แล้วนะ
ช่วยหน่อยนะครับ
มาสแกน
สแกนฮะ
นี่เลย
นี่
ขอบคุณนะเพื่อนๆเกรงใจจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจ
พวกเราเต็มใจอยู่แล้วเนาะ โอ้ยพี่ยังไม่มาอยู่เนี่ย
อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆมันยังไม่มาโอเคเพื่อนๆฉันมีอะไรช่วยดูให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไหน
นี่ คือแมวที่ลูกให้ผู้กันส่งมาล่าสุดในกรุ๊ปไลน์แล้วใช่ไหมมันเหมือนกับแมวตัวหนึ่งที่ฉันตามอยู่ในเพจดังเพจหนึ่งอ่ะของไทยนี่แหละมันชื่อว่าน้องปุกปุยอ่ะเนี่ยดูดิตอนแรกฉันก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอกแต่ฉันว่ามันคุ้นมากๆเลยอ่ะฉันก็เลยลองเอาน้องทูน่ากับปุกปุยเนี่ยมาเทียบกันอ่ะมันเหมือนกันทุกองศาเลยอ่ะพวกเธอดูดิเนี่ยคือแมวสองตัวมันจะเหมือนอะไรกันขนาดนั้น
จริงด้วยอ่ะ
เนี่ย
พิมพ์แบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าเหมือนกันแล้วเขาเรียกว่าลูกเดียวกัน
เดี๋ยวรูปเดียวกันแล้วมันจะเป็นรูปเดียวกันได้ไงอ่ะ
โถเอ้ยครับ นี่นายเคยเข้าใจอะไรบ้างไหมเนี่ย ฉันเอารูปแมวทูน่าของพวกเราเนี่ย ที่ผู้การส่งมาตอนแรกเจอใช่ไหม รูปเนี้ย ฉันลองไป search ใน Google ดูอ่ะ มันมาจากเพจที่แบบว่าช่วยแบบกู้ภัยที่ไปช่วยแมวจรจัดป่วยๆอะไรแบบเนี้ย โอ้ยก็แสดงว่าผู้กันอ่ะ หลอกเรา
ฮะ หลอกเรา
ใช่
เฮ้ย ฉันเสียไป3,000แล้วนะ
นั่นสิ เฮ้ยทั้งค่าหมอ ค่าอาหารกระบะทรายแมว ยังไม่รวมของเล่นที่พวกเราซื้อให้อีก
2,000ฉัน
สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันมีรูปน้องทูน่ามาอัปเดตให้ด้วยนะ
เหรอ แล้วคราวเนี้ยนายเอารูปมาจากเว็บไหนล่ะ
เว็บไหนเหรอ ก็ไม่ได้สังเกตหรอก ก็แค่ search Google เฮ้ยเฮ้ย
คู่กัน ในที่สุด นายก็หลุดปากสารภาพพวกเราแล้วสินะ จัดการมันเลยนี่นะนี่นะ เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ของเล่นฉันตั้งเยอะเนี่ย
โอ๊ยจะทำไมเนี่ย